สวัสดี FC อีหล่าน้อยสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหลังบ้าน หิมะตก อากาศทางนอกหนาวหนาวพี่น้องค่ะ แต่ก็ลืมบ่ได้ที่จะมาอัปเดตข้อมูลอิหยังแหน่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา อีหล่าน้อยเฮาได้ไปเข้าห้องอัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ บอสโจก็ได้ไปนั่งคุมอยู่หน้าห้องอัดเลยเรียบร้อย การอัดเสียงผ่านไปได้ด้วยดี แต่ก็มีประเด็นดราม่าอยู่คือเก่า แม่สมศรีขอหยิบยกเอาคอมเมนต์หนึ่งของที่บอสโจเพิ่นได้โพสต์ไว้เนาะพี่น้องค่ะ ก็มีประเด็นดราม่าขึ้นกูขึ้นมึง ขออนุญาตอ่านเด้อค่ะ เป็นทางชุมชนสาวน้อยที่เพิ่นได้โพสต์ไว้ ถ้าบ่ถืกจริตผู้ใดก็ต้องขอโทษขออภัย และให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านไปนำเด้อค่ะ เพราะว่านี่ล่ะ หลังบ้านแม่สมศรี แฟนคลับ FC อีหล่าน้อย ยืนหนึ่ง กูมาคุมลูกกูร้อง สูกะติ ว่ากูกดดันลูกงั้นงี้นะ พ่อใหญ่ข่อย กูบอกเลย กูบอกไว้เลย มันเป็นกรรมวิธีการทำงานของการบันทึกเสียง กว่าจะเสร็จ กว่าจะสำเร็จออกมาได้เป็นเพลงที่ดี เพลงที่มีคุณภาพ แต่ละเพลงมันบ่ธรรมดา วันหน้าเพลงนี้ดัง เพลงนี้ปัง ยอดวิวหลายๆ คนไปร้องทั่วบ้านทั่วเมือง หรือ 10 ล้านวิวขึ้น จำภาพนี้ให้ได้ สูสิได้ฮู้คำว่าบารมีพ่อโจ หรือคำว่าพ่อลูกคู่บุญ สูสำหรับคนที่มาคอมเมนต์กวนๆ ในทางลบ นี่ล่ะพี่น้องคะ เป็นทาง <coughs> ของชุมชนที่บอสโจเพิ่นได้ลงไว้เนาะพี่น้อง ไปหาอ่านได้เด้อ มีหลายๆ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ มีหลายๆ คอมเมนต์ในทางลบ เห็นต่างได้แต่ไม่แตกแยก ก็ยังฟังและสนับสนุนคือเก่าล่ะพี่น้องคะ เฮาบอกบ่ได้ว่าผู้ใดดี ผู้ใดบ่ดี ก็อยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะชม คุณเลือกที่จะรับชมแบบไหน ไปหาฟังกันได้ นี่ล่ะเป็นอีกหนึ่ง ตอนนี้ที่มีประเด็นอยู่ตอนนี้พี่น้องคะ หลายๆ คอมเมนต์ก็ให้กำลังใจ หลายๆ คอมเมนต์ก็มาในทางลบ แม่สมศรีบ่ขอไปลงรายละเอียดส่วนนั้นเด้อค่ะ ก็ยังสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยคือเก่าพี่น้อง